คำว่าโสด พูดเบาๆก็เจ็บค่ะ เจ็บเหรอ ก็ไม่เจ็บนะ ก็โอเคนี่ เดี๋ยวนะ คนรักนะคะไม่ใช่กล้องวงจรปิดจะได้เอาตามาจับจ้องคุณไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณก็จะไม่หิวไม่โหยแล้วก็กระโจนเข้าใส่ความรักอย่างตะกะตะกรามค่ะ ครูบูเก้เชื่อว่าคนส่วนใหญ่อยากมีความรักที่ดีค่ะ มีแฟนที่ดี มีคนรักที่ดี ซึ่งคนรักที่ดีก็ควรจะมาในเวลาที่ดีด้วยนะคะ เหมาะสมทั้งโอกาสเวลาแล้วก็สถานที่ เพราะถ้าคนรักเข้ามาในเวลาที่ไม่ดีไม่เหมาะสมนะ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ คนบางคนรีบร้อนที่จะรัก รีบร้อนที่จะถูกรักนะคะ ก็เลยกระโจนเข้าใส่ความรักแบบหน้ามืดตามัวเนาะ ก็อาจจะได้รับความรักที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง แล้วก็จบความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่สำหรับบางคนนะคะ เขารอได้ เขาอดทนได้ เขารู้ว่าจะมีคนรักที่ดีต้องรู้จักรอคอย ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ และเขารู้ดีว่าถึงจะมีนาแล้วแต่ยังไม่มีแฟน ก็มีวิธีอดทนรอ สาม ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวเป็นค่ะ ใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียวให้ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความรู้สึกดีๆจากใครมากนัก มีความสุขได้ด้วยตัวเอง สร้างความสุขเองได้รักตัวเองเป็น รู้วิธีว่าจะต้องอยู่ยังไงให้มีความสุขนะคะ ทั้งแบบโสดสนิท โสดเป็นช่วงๆ โสดชั่วคราว หรือว่าโสดแบบโสดโสดค่ะ แต่ก็ยังมีคนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่อยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่เป็น เรียกร้องร่ำไห้โหยหา ต้องการอ้อมกอดอันอบอุ่นมาคอยปลอบประโลมหัวใจดวงนี้ตลอดเวลา อยากได้ความรักความเอาใจใส่ความใส่ใจตลอดเวลา เดี๋ยวนะ คนรักนะไม่ใช่กล้องวงจรปิดที่จะนั่งจ้องเธอได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ คุณอาจจะต้องอยู่กับคนรักของคุณตลอดเวลาทั้งที่บ้าน แล้วก็ที่ทำงาน อยู่ด้วยกันจนคุณอาจจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยก็ว่าได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นแฟนของคุณคนรักของคุณอาจจะไม่ได้ทำงานแบบที่มันต้องใช้เวลาใช้สมาธิเป็นส่วนตัวมากนัก หรือมันอาจจะยังมีเคสอื่นๆหรือเปล่า ถ้ามีใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ inbox คอมเมนต์มาบอกครูบูเก้ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ เขารู้ว่าต้องทำตัวให้ดีพอ แต่งตัวรอให้พร้อม เพราะว่าเมื่อราชรถมาถึงคุณก็สามารถเดินขึ้นรถได้อย่างสวยๆ ไม่ต้องฉุกละหุก ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ ซึ่งก็หมายถึงว่าคนคนนั้นนะคะ เขาหมั่นที่จะพัฒนาชีวิตของเขาในด้านต่างๆ หมั่นที่จะพัฒนาทักษะศักยภาพต่างๆ เอาไว้ให้พร้อมแล้ว วุฒิภาวะ ทักษะทางอารมณ์ หน้าที่การงานและสิ่งอื่นๆที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับความสัมพันธ์ ข้อที่สามค่ะ เขารู้ดีว่าเขาต้องรักตัวเอง ต้องโอบกอดตัวเองและมีความสุขกับชีวิตโสดของเขา เพราะเมื่อคุณรักตัวเองมากพอนะคะ คุณจะไม่โหยหารอคอยร่ำร้องทรมาน ที่จะอยากได้ความรักจากคนอื่นมากนัก และเมื่อความรักมาถึง คุณก็จะไม่ตะกละตะกรามวิ่งเข้าใส่กระโจนเข้าหาคนรักอย่างบ้าคลั่งไร้สติ จนอีกฝ่ายอาจจะตกใจกับท่าทีเหล่านั้นและหนีเตลิดไปได้ง่ายๆค่ะ แต่เขาจะค่อยๆเปิดตัวเปิดใจ เปิดกล่องของขวัญนนั้นอย่างแผ่วเบาทนุถนอมอ่อนโยน สงวนท่าที ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆพัฒนาความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันต่อไป จนกลายเป็นความรักความเข้าใจที่งดงาม เติบโตทั้งทางด้านกายและก็จิตวิญญาณค่ะ ครูบูเก้เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ อยากให้ทุกคนรักตัวเองพัฒนาตัวเองและมีความสุขไปด้วยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ